สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคน มาอีกแล้วค่ะนกค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวโควิดนะค่ะเนาะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยลูกย่าย่าสวัสดีจ้า <laughs> จ้ามื้อนี้สิมาเว้าโควิดนะค่ะเนาะไอ้น็อกดาวน์รอบสองแล้วค่ะ ประเทศในอิตาลีนี่ก็เริ่มติดเชื้อปะทุขึ้นมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ย่างไก่ค่ะที่ให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกไปออกไปก่อนลูกจะมากินนมอีหยังมื้อนี้ตอนนี้มาเปิดกินนมจังใดอายเพิ่น เดี๋ยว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 มันไม่ได้ให้เพิ่นเบิ่งไอ้ย่างไก่ให้เบิ่งเดี๋ยวพึ่งไปไต่เด้อพ่อมื้อนี้ก็ได้ ก็ก็ก็เดี๋ยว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 มาม่าจะนี่ให้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อยากนี่ให้เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะย่างไก่ค่ะ ย่างไก่กับใส่กรอก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวมาม่าจะนี่ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งมา มาสิมอ อย่ามาลูกไปย่าน้อง ไม่เบิดเลิกไก่นี่ก็ได้ เอาไปหาป้าป้าก่อนไปไป ไปจะสปีกเร็ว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 ไปไปหาป้าป้าก่อน ไปไปไป ราคาที่เอิ้นมาเว้าเนาะไอ้ผู้ติดเชื้อไอ้ในอิตาลีค่ะตอนนี้เมื่อวานนี่แฟนเช็คเบิ่งในอินเทอร์เน็ตในอย่างเนาะค่ะเนาะ ผู้ติดเชื้อ สามหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยห้าสิบห้าคนค่ะผู้ติดเชื้อในอิตาลีค่ะ ตายค่ะ ตายเนาะก็ห้าร้อยสี่สิบสี่คนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ บ้านเขาก็หกโมง หกโมงยี่สิบแล้วหกโมงนี่อิตาลีนะหกโมงยี่สิบแล้ว ไทยก็สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วมั้งค่ะเนาะ
Mimi
เลยสิมาเว้าว่าคนนอกดาวก็เดือนหนึ่ง
Sì, Mimi.
แต่ว่าไอ้เดือนหนึ่งมาเว้าสิมาเว้าเรื่องไอ้น้องแม่ย่าค่ะ ญาติกันน่ะเพิ่นอยู่ทางเหนือนะคะเนาะติดเชื้อค่ะติดโควิด ทั้งครอบครัวเลยเอประมาณสักเจ็ดแปดคนค่ะในครอบครัวน่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่สองเฒ่า แต่ว่าลูกหลานมีลูกสองคนน่ะมีลูกมีหลานอีกนะสาเหตุที่เราติดเราอยู่ทางเหนือเนาะเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาน่ะค่ะอาทิตย์ที่แล้วน่ะค่ะ เราเอจัดงานปาร์ตี้เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเอิ้นญาติพี่น้องมาประมาณสี่สิบห้าสิบคนพุ่นละเอิ้นมาจัดเองครบรอบแต่งงานห้าสิบปีแล้ว ก็เลยพากันมาฉลองอีหยังปาร์ตี้กันแล้ว มีผู้ใดผู้หนึ่งแล้วติดโควิดอะติดเล่าว่าทีน่ะ พองานเลิกไปสี่ห้ามื้อมาแล้วเป็นไข้เป็นไอกันก็เอิ้นหมอประจำบ้านมาตรวจ ก็เลยรู้ผลว่า
Le scarpe.
ติดโควิดกันทั้งครอบครัวเลยทั้งลูกทั้งหลานทั้งหยังเลยบัดนี้น่ะ
Quindi
ก็เลยโทรมาบอกมาแจ้งข่าวไอ้พี่สาวอยู่ทั้งนี้ก็สิเฮ็ดจั่งใดปู่กับย่าก็ย้านหลายค่ะมีแล้วค่ะทั้งหนูที่หนูอยู่ในหมู่บ้านหนูน่ะค่ะแต่ว่าไอ้ หนูอยู่หนูอยู่ในฟาร์มในหยังนะคะคืออยู่ในไร่ในสวนเฮาน่ะค่ะหนูอยู่มี อยู่ในหมู่บ้าน
Che cosa così?
ติดเชื้อสองคนค่ะ แต่ก่อนเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าโลขึ้นไปเนาะ
Yeah, Così.
อยู่ห่างจากหนูอยู่เนี่ยตอนนี้บ่แม่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆเจ้าของแล้วค่ะ
Brava. Brava.
เลยคิดย้านแล้วบ่มีปู่กับย่าก็ย้านหลายก็เลยให้แต่แฟนออกไปนอกบ้านก็คือเก่าล่ะค่ะ มีใบเขียนใบผ่านทางว่าไปซื้ออิหยังต้องการ ไปแบบใดบ่
Yeah, yeah,
ซั้นก็
yeah, yeah.
บ่ได้ค่ะไปไสบ่มาไสออกไปซื้อของบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ อันนี้เนาะบ่คืออันนี้ก็เลยเว้ากับ แฟนว่าโอ้ยมันเป็นจั่งซี้แท้ มันคือมาเราบ่ได้กลับบ้านง่ายบ่ว่าจองตั๋วเลื่อนมาสอง เทื่อสามเทื่อแล้ว
Guarda qua, guardami bimbi, bimbi, bimbi.
ตั้งแต่ปีที่แล้วบ่ได้กลับ เนาะ
Guardami bimbi, bimbi.
แล้วรอเบิ่งเดือนธันวาก่อนที่ว่าจั่งใดเนาะสายการบินเขาที่กำลังที่เปิดให้บริการวันที่สามสิบเอ็ดธันวาว่าซั้น
Dai, dai, guarda la bimba.
ว่าจั่งค่อย
Oh, che belle scarpe. Eh?
ว่ากันใหม่ว่าซั้นว่าก็เลย มาอันนี้เนาะเพราะว่าอินเตอร์นี่ก็เลย
Uh, pinguini.
ก็ที่ได้ก็รับข่าวดีอยู่ค่ะประมาณวันที่สามที่สี่ที่สองที่สามธันวานี่แหละค่ะทางรัฐบาลนี่ก็ที่เริ่มจ่ายไอ้
La tigre, la tigre, tigre. Oh, che scarpe belle. Quelle
วัคซีน
le piacciono belle.
เป็นครั้งแรกให้ คนในประเทศเขาเนาะ ฉีดเบิ่งเบิ่งแล้วก็สิเดือนอีกเทื่อนึงแล้วก็สิเดือนมีนาค่ะประมาณเดือนมีนา
Uh, guarda il pinguino gioca.
ไอ้วัคซีนนี่มันค่อยสิได้กลับบ้านกันหรือจั่งใดเพราะว่าไอ้ที่แน่ๆเนี่ย ผู้สูงอายุนะผู้เฒ่านะแล้วก็เด็กน้อยเพิ่นก็สิได้รับเป็น ชุดแรกเลยค่ะ
Sì.
ฟรีค่ะแต่ว่าสำหรับพวกหนูพวกคนอื่นได้ว่าบ่ทันได้เฒ่าเนี่ยบ่รู้ว่าเสียเงินหรือ เปล่าแต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กน้อย
Oh, guarda questo bimbo qua. Ciao.
รักษาฟรีค่ะ
Ciao. Guarda.
ก็เลยมาเว้าสู่มันก็
Ciao.
ฟังเนาะค่ะทางนี้เนี่ยมันก็หนาวแล้วเนาะทางนี้เริ่มหนาวเริ่มหยังแล้วหิมะบ่ตกแล้วค่ะแต่ว่าเริ่มอากาศหนาวอากาศเย็นอยู่ก็เฮ็ดการเฮ็ด
Mm, una mela. Mela. Pinguini. Pinguini.
งานได้อยู่แฟนก็
Guarda che bella bimba.
เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่
E poi la bimba, bella, bella, ya, ya.
วันที่ห้าค่ะแต่ คลิปที่แล้วค่ะ
Mm?
หนูอัปเดตเฮ็ดงานวันที่ห้า
Così.
น็อกดาวน์อีกแล้วเบิ่งอีกเดือนนึงเนาะค่ะ
Eh,
แต่ว่าไอ้
questo bimbo. Le scarpe, si mangia le scarpe, guarda, si mangia le scarpe.
ติดเชื้อ นี่ คนติดเชื้อนี่ถ้าบ่หนักแท้ๆบ่ฉุกเฉินแท้ๆนี่
Come ya, ya. C'è le scarpine, ah.
ก็บ่ได้ไปโรงพยาบาลก็รักษาตัวเจ้าของอยู่ในบ้านค่ะเวลานี้ก็ให้หมอประจำบ้านใส่ชุดแบบคืออยู่ไทยเฮายะวานอวกาศมาเลยแล้วก็มาตรวจ มารักษาให้ยาไปตามอาการนะคะถ้าบ่หนักถ้า คุณหายใจบ่ออกที่ตายแท้ๆต้องส่งโรงพยาบาลใส่ออกซิเจนอิหยังแท้ๆจั่งค่อยส่งโรงพยาบาลบ่ซั้นบ่ได้ไปค่ะ
Ya, ya. Piccolo, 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 ya, ya.
เคร่งครัดกว่าเก่าค่ะมื้อวานนี้แฟนออกไปข้างนอกเว้าสู่ฟังนะว่าไอ้เจ้าของบาร์ร้านอาหาร
Scarpe.
โดนปรับ แล้วก็สั่งปิด บาร์อาทิตย์หนึ่ง ห้าร้อยหกสิบยูโรค่ะ แล้วก็ปรับคนข้างนอกแปลว่าเขาให้ซื้อของซื้อหยังได้อยู่ คุณให้เอาห่อไปกินบ้านเจ้าของบ่ต้องเอามากินอยู่ยืนกินอยู่หน้าร้านก็สร้างบ่แม่นอยู่ในร้านก็สร้าง
Sì,
โดนปรับ
mamma.
เบิดแล้วก็โดนปิดค่ะแปลว่าเขากินอยู่สามสี่คนน่ะผู้ชายเนาะก็กินไปซื้อเบียร์อยู่ในร้านแล้วก็มายืนคุยกันอยู่หน้าร้านน่ะค่ะใส่แมสใส่หยังก็กินตำรวจไม่เห็นเขาก็เลยไปปรับเจ้าของร้านเลย ว่าให้เขาซื้อของมาแล้วมายืนกินอยู่หน้าร้าน เขาให้เข้าบ้านเขาซ่องเงียบอิ่มซิมเลยค่ะอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ว่าขายของได้คือเก่าตั้งแต่หกโมงแลงเป็นต้นไป
Le scarpe.
เฝ้าซื้อเฝ้าหยังกลับบ้านเลยค่ะโรงเรียนก็ปิดค่ะโรงเรียนไอ้
Bimbi.
เด็กน้อยแต่อยู่นี่เรียนฮอดวันเสาร์ก็เรียนหนังสือเด้อค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับอนุบาลเนี่ย
Mm,
ปีสองปีนี่ ปีสองปีอันเข้าปีสองปีแรกหลานอยู่นี่เนาะเขาก็
Bambino.
เรียนจนว่าเสาร์อาทิตย์ก็ปิดอยู่ค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ เขาให้ เรียนฮอดวันเสาร์วันเสาร์ก็มีเรียนบ่คือไทยเราน่ะเสาร์อาทิตย์นี่คือหยุดเนาะเด็กน้อยนักเรียน แต่ว่าไอ้เริ่มตั้งแต่ มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่วันจันทร์นี่บ่ได้ไปค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนาะค่ะเนาะปีสองพัน
Bimbino piccolo piccolo, come Yaya,
เขาเรียนทั้งออนไลน์เรียนทั้งโทรศัพท์อีเมลอีหยังเขาน่ะครูจะส่ง
le scarpe, sì.
รายงานให้เรียนเด็กน้อยเรียนหนังสือนี่ทั้ง
Bimbi, pure bimbi c'ha le scarpe, le scarpe, sì.
อินเทอร์เน็ตทั้งนี่เอาค่ะบ่ต้องไปโรงเรียนแล้วเพราะว่าย้านติดเชื้อเขาน็อกดาวน์เนาะ
Bimbi, ciao, sì, le scarpe, le scarpe.
ค่ะ ทุกหลายประเทศก็เป็นก็เฮ็ดจั่งซี้เอาค่ะ เพราะว่ามัน
Bimbi,
เสี่ยงเด็กน้อยหลายคนไปโรงเรียนเสี่ยงโควิดค่ะมื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเรื่องที่ที่ว่านี่ก็คิดย้านคือกันเนาะมีลูกมีหลานอยู่หลายประเทศอยู่หมู่พวกคือกันน่ะค่ะ
ciao, bimbi e ciao, ciao, scarpe.
โอ้ยก็ นั่นนี่อยู่ แฟนก็บ่ได้ออกไปไสข้างนอกก็เป็นห่วงปู่กับย่าก็ซื้อของซื้อหยังมาตุนไว้คือคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ย่างไส้กรอกนะนี่เบิ่งค่ะไส้กรอกอิตาลี หอม <laughs> แฟนหัวเราะ <laughs>
Vieni giù, coach, bimbi, vieni, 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 vieni.
มันจะกินเนาะค่ะย่าง ไก่แบบบ้านเราเห็นบ่หนูหมักเองใส่ซอสอิหยังน่ะค่ะหนูก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตคือเก่าน่ะแพ็คของให้ปลาแดกปลาร้าสั่งมาแบบเขาก็สั่งมาเทื่อละยี่สิบโลค่ะ แต่ว่าเทื่อละยี่สิบโล กินได้ สามสี่เดือนอยู่ค่ะ
Vieni qua.
มาเข้ากล้องบ่ลูกฮะ มาเข้ากล้องบ่ก็เลยมาเว้า เรื่องราวสู่ฟังน่ะค่ะเนาะเดี๋ยวไอ้
Dai, qua. Qua.
คลิปหน้าเนี่ยหนูสิมาเว้าไอ้ เรื่องราวไอ้นี่ก่อนเพราะว่าคลิปนี้เว้าเรื่องโควิดก่อนให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าโชคดีอันเขาจะมีข่าวดีไอ้แจกจ่ายยาวัคซีนนี่ค่ะประมาณ ที่สามที่สี่ไอ้ธันวาหั่นน่ะไวๆนี่ค่ะที่มาเว้าสู่กันฟังอีกแล้วก็ที่มาเว้าอีกคลิปต่อไปนะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อเพราะเป็นกำลังใจเพราะ มีเรื่องหยังประสบการณ์จั่งใดก็สิมาเว้าสู่กันฟังค่ะในอิตาลีทั้งภาคใต้หนูอยู่น่ะบ่นี่ดอกอยู่นี่ค่ะ บ่ได้ลำบากลำบนก็อยู่แต่ในบ้านน่ะค่ะเลี้ยงลูกบ่มีงานมีการเฮ็ดดอกค่ะเลี้ยงลูกมีแต่แฟนล่ะคนเฮ็ดแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดแฟนเฮ็ดอยู่ในบ้านในฟาร์มเจ้าของไอ้เก็บมะกอกค่ะ เก็บมะกอกบีบเอาน้ำมันขายน้ำมันมะกอกค่ะ ถ้า หมู่พวกอยู่หลายประเทศถ้าเห็นคลิปนี้เห็นหยังสนใจน้ำมันมะกอกนะ ก็โทรมาไลน์มาคุยมาหยังได้สั่งได้ค่ะนี่ก็จะส่งออกได้อันก็บ่แพงดอกถ้ามาเอาตรงๆค่ะเพราะว่าไอ้ก็ขายเนาะก็เป็นบริษัทคล้ายๆบริษัทในครัวเรือนเจ้าของนะคะเปิดบริษัทขายพวกส่งออกน้ำมันค่ะ แต่ว่า ไอ้ปีที่แล้วก็มีเครื่องมีหยังบีบเอาน้ำมันมาอยู่แล้วมันเก่าแน่แล้วก็เลยรื้อออกไปขายให้เพิ่นก็เลยซุมื้อนี้ก็เลยได้น้ำมันมาก็เลยเอาไปส่งเพิ่นค่ะ ก็เลยที่อั่นคลิปนี้ก็เลยมาฝากไว้ว่าที่มาเว้าเรื่องไอ้ อันนั้นเอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะที่มาเว้าเรื่องไอ้ ไอ้ฝากถึงไอ้ สาวๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่อยากมีแฟนฝรั่งน่ะค่ะ ว่ามันเจอไอ้หนูหนูก็เจอคือกันแต่ว่ารู้ทันเขาค่ะ เจอพวกสแกมเมอร์น่ะค่ะ คือไอ้พวกฝรั่งพวกคนผิวดำน่ะค่ะที่มาหลอกมันเอารูปภาพ
Sì.
คนน่ะค่ะ รูปภาพแบบฝรั่งที่เฮ็ดงานดูดีเป็นนายทหาร อ้าวนี่ลูกก็ได้ เป็นรูปนายทหารนายตำรวจนายทหารนักธุรกิจน่ะค่ะเอามันอยู่ในเฟซเฮาน่ะมันจะมาขอเป็นหมู่เฮาแล้วก็ พออันเฮารับเป็นหมู่น่ะคุยอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่ามักเฮาสนใจเฮาว่าเจ้าของรวยมีเงินมีทอง อันที่อยู่ประเทศไทยมาถามหนูเนาะหนูที่เว้าให้ฟัง
Eh, ma
คลิปนี้มันสิยาวบ่ได้เว้าเกินหน่อยหน่อยนึงพอให้เพิ่นจะได้สนใจเออว่าหนูอ่ะอันอยู่ไทยบ่หนูก็ตั๋วไปว่าเออหนูอยู่ไทยจังซั่นจังซี้ว่าเออฉันน่ะโอ๊ยฉันน่ะมีเงินฉันเป็นไอ้นายทหารมาเมียฉันตายจังซั่นจังซี้
dai, qua. Meglio, meglio.
ฉันอยาก มีผู้หญิงไทยดูแลอิหยังซี้น่ะฉันมีเงินฉันอยากไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ประเทศไทย อิหยังที่ว่าฉันมีเงินที่อั่นที่โอนเงินโอนทองอิหยังเครื่องเพชรของพระให้หนูพู้นล่ะปหนูบ่รู้ทันหนูก็แจ้งหนูก็เลยนั่นที่คลิปหน้าที่มาเว้าสู่ฟังนะค่ะเนาะลูกก็ได้ก็เลยนี่น่ะค่ะหนูที่มาเว้าตลกค่ะแล้วรู้ทันก็เลยแอ้งแกล้งอำมันค่ะ ไปเช็กเบิ่งในไอ้เฟซมันน่ะค่ะ มันเอารูปนายทหารมารูปเป็นรูปฝรั่งแต่โตจริงมันน่ะเป็นคนผิวดำค่ะ บ่มีอิหยังมันเพิ่งสมัครใหม่ๆสมัครอยู่อาทิตย์นึงแล้วก็มาขอเป็นหมู่เฮาใน ในในหน้าเฟซมันบ่มีอิหยังเลยบ่มีข้อมูลอิหยังส่วนตัวมันติดต่ออิหยังอิหยังมันบ่ได้บ่มีอิหยังเลยประวัติมันน่ะ มัน แล้วก็มันคุยนี่หนูขอวิดีโอคอลเห็นหน้ามันก็บ่ยอมให้ มันจะบ่ยอมคุยบ่ยอมหยังนั่นล่ะเราต้องรู้ทันบ่ซั้นเรามันมาหลอกเอาเงินน่ะค่ะหนูที่มาเว้านะคะ คือตื่นเต้นเว้าแล้วก็โมโหแทนนะเท่านั้นแหละที่มาเตือนผู้หญิงไทยหรือว่าผู้ชายคือกันที่มักผู้ชายคือกันน่ะนะคะมันที่มาหลอกค่อยๆมามามักเฮาพ้อบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาที่มาโอนเงินโอนทองให้เฮาเป็นแสนเป็นล้านพู้นล่ะค่ะ เฮาว่าเฮาอยู่ไทยว่าฉันมีเงินจั่งซั้นจั่งซี้ อืมที่มาตั๋วมาต้มเฮาน่ะค่ะต้องรู้ทันมันก็เลยที่มาเว้าเตือนสู่พี่น้องฟังเอาไว้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อที่มาเว้าไอ้คลิปไอ้เรื่องเตือนภัยสแกมเมอร์ค่ะ แค่นี้แหละค่ะเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะน้องยาย่าเลยมาสวัสดีลูกๆสวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเด้อสวัสดีจ้าเด้อจ้าจ้า ดีจ้าเนี่ยบ๊ายบายค่ะ